สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับ สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ กับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์เช่นเคยนะครับ คำเตือนของช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ทางช่องเรา ไม่มีกลุ่ม ไลน์นะครับ ไม่มี ไลน์แอด ไม่มีการแนบลิงก์ ไม่มีการโฆษณาเว็บโฆษณาเกมเกิมอะไรใดๆ ไม่มีทั้งสิ้นนะครับ นี่ และที่สำคัญการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้น นะครับผมเนาะ <coughs> ก็ ตัวเลขนะครับ เป็นเลขมงคลนะครับ รวมทั้งการวิเคราะห์ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล นะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปครับ นะก็คือ การวิเคราะห์ ในส่วนของ เลขมงคลนะครับ ฮานอยประจำวันที่ สิบสาม ก่อนที่จะเป็นที่ สิบสาม มาดูวันที่ สิบสอง ก่อนครับ <coughs> วันที่ สิบสอง วันที่ สิบสอง เจ็ดศูนย์สาม หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งห้า แปดห้า โอ้วันนี้มาแต่เบิ้ลนะครับ ไม่มาพี่น้องเลยนะครับ เจ็ดสามสาม นี่ สามศูนย์ ว้าว ดีไม่ตองสาม อ่ะ ทีนี้มาดู อะไร มาดูในโพสต์ชุมชนนะครับ โพสต์ชุมชนก็คือสมาชิกแต่ระดับต้นเนี่ย แล้วก็ระดับกลาง นะครับ ผมบอกเด่นสองนะทุกคน ไม่มาครับ อืม แต่ทุกคนดูตัวนี้ ดูตัวนี้ นี่ในโพสต์ชุมชนนะครับ อ่า ผู้ที่เป็น supporter เราจะรู้นะครับ เด่นสองไม่มาเนาะ แต่ว่าดูสามครับ สามศูนย์ สามหนึ่ง และสามสองครับ สามศูนย์ สามหนึ่ง และสามสองเนาะ เออ เสียดายเจ็ดศูนย์สามเหมือนกัน ใช่ไหม ออกถูกนะเนี่ย เดี๋ยวดูใหม่ก่อน ตรงหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่นี่ อายเขาอีกนะครับ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง อืม เดี๋ยวดูก่อนนะทุกคน ผลถูกต้องครับ สามศูนย์ศูนย์สาม เย้ สมาชิก สมาชิกแต่ระดับต้น นี่ สามศูนย์สองรอบเลยครับ สุดยอดนะ เดี๋ยวมาดู ในส่วนของเลขธูปบ้าง เลขธูปก็ตรงกับเด่นสองนะครับ <coughs> เนี่ย แต่ตัวเด่นเนี่ยไม่มาในนี้ ระวัง ระวังลาวพัฒนา นี่ครับ เลขธูปก็คือสมาชิกแต่ระดับกลางจะเห็นเป็นรูปนี้นะครับ เห็นไหมนี่ แปดสองห้า นะครับ แปดห้า ครับ เต็มเต็มครับ เต็มเต็มนะครับ แปดห้า เนาะ ชัดเจน แปดห้าเลขธูปตาไข่ นี่ อ่ะทีนี้มาดูกัน <coughs> ห้าโมงเจ็ดศูนย์สามหนึ่งหนึ่ง เลขศูนย์ มาตามเวลา ไม่มีศูนย์สามผมบอกแค่สามคู่ไม่มาเฉยเลยนะทุกคน หกโมงครับหนึ่งหนึ่งห้าแปดห้าครับ เลขแปด ตามเวลาอยู่ เสียดายเลขสองไม่มาวันนี้ รอบสุดท้ายครับหนึ่งทุ่มเจ็ดสามสามสามศูนย์เจ็ด ศูนย์ ในนี้ครับไม่มานะครับวันนี้ หลังจากที่มาวันละสองคู่อยู่สองวัน สามวัน นะวันนี้ไม่มาเมื่อวาน ก็มาสองคู่วันนี้ไม่มาในนี้แต่ตัวเด่นก็มาตามเวลาไม่มาเฉพาะเลขสอง นะครับแล้วก็ตัวนี้ไม่มาตัวเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ชอบแบบไหนนะครับ อชอบดูตัวไหน ก็ดูได้เลยนะครับ คือผมทำมาในคลิปเดียวบางคนชอบ แค่เวลานี้ก็ดูแถวไหนนะครับแค่ตัวไหนก็ดูแถวไหนไม่ใช่ดูภาพรวมนะครับบางคนเนี่ย นะ เคยไปดูมาแต่แบบตัวเดียวโดดๆเนี้ย แล้วก็ภาพรวมเลยอะไรเงี้ยมันก็ไม่เหมือนกันนะครับผมไม่ได้ทำเหมือนคนอื่นนะครับเพราะนี่คือเลขมงคลไม่ใช่เลขการคำนวณหรือว่ามีกงมีกลุ่มอะไรใดๆ นะครับผมไม่มีสปอนเซอร์นะครับ แล้วก็ทำแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะครับ ก็มีวันที่มาบ้างเอ้ยมา น้อยบ้างมาเยอะบ้างนะครับเป็นเรื่องธรรมดา เดือนเจ็ดครับปีหกหก หกเจ็ด จะเบิ้ลอีกหรือเปล่าน้อนะครับพรุ่งนี้ เจ็ด ห้า สาม <coughs> สี่ สี่สองสี่แปด สี่เจ็ดเอาแล้วสี่ห้าสี่สองสี่แปด สี่หนึ่ง เอามืออยากไปเลขเก้านี่ เพราะผมเชื่อเรื่องแบบนี้นะครับ <coughs> เอ๊ะสามตัวนี่ ทำไมไม่มาหลายวันนะทุกคน ไม่มานานแล้วนะ ไม่เป็นไร เขียนไป อยู่บางคนก็เอาไปผสมกันอะไรยังไง เจ็ด ห้า สาม สี่ ผมคิดว่าเลขแปดครับ นี่วันที่สิบสาม ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณนะครับ สมาชิก supporter นะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆคนทุกท่านนะครับ เดี๋ยวรอรับชมรับฟังคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ